หัวจรวดนี่ปุ้งไปแล้ว
<laughs> ว้าว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Build A boat กันนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการทำหัวเนาะไม่ว่าจะเป็นหัวจรวดหรือระเบิดนะก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าโอเคครับขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เรากดเป็นสร้างเนาะแล้วก็ปรับ Anchor Block ออกประมาณนี้อีกทำตามได้ทุกคนทำตามพร้อมกันเลยแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ให้เรากด
อือฮึ
shift lock นี่ shift lock แบบนี้
อือฮึง่ายต่อ
แล้วก็ให้หันอย่างนี้บางคนอาจจะไม่รู้ว่า shift lock ทำยังไงก็กด เอ ซี เนาะอันนี้มันเป็นแบบใหม่เนาะเฮ้ยอ่ะก็ setting แล้วก็นี่ครับอันนี้ก็ shift lock อันนี้คือเป็นแบบใหม่เนาะเนี่ย shift lock ก็กดเปิดไว้เนาะแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราใช้บล็อกกาวนี่บล็อกกาวนี่เห็นไหมครับมันก็จะอยู่ได้ท่าทางประมาณนี้
ปุ๊บ แล้วแล้วไงต่อ
แล้วเราก็ ใช้อันนี้เป็นหัวจรวดอันนี้ผมจะเป็นหัวจรวดก่อนนี่ปรับขึ้นไปเลยประมาณนี้นะแล้วเราก็
เป็น
ใช้อันนี้นะไขควงใครไม่มีก็ซื้อได้เนาะราคาก็นิดเดียวน่าจะพันห้ามั้งถ้าจะไม่ผิดแล้วก็
หัวปืนใหญ่ อือฮึ
กดปรับไปเลยหนึ่งร้อยปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับหนึ่งร้อยก็คือมันจะล่องหนเนาะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ
นี่
โอ้
แล้วก็จะได้ครับนี่หัวจรวดมาแล้วโอ้โหอย่างเท่เลยเดินซ้ายขวาซ้ายขวาด้วย
โอ้ย
เหมือนคนเมาไงอย่างนั้นเลย
อ
เฮ้ยือีกอีกอีกทำอะไรโอ๊ยโอ๊ยหน้าทิ่มหน้าทิ่มหัวจรวดนี่ปุ้งไปแล้ว
ม <laughs> โอ้
ซ้ายขวาได้โอ้ยน้อยเท่มากเฟี้ยวฟ้าวจริงๆอันนี้ผมก็จะมาสอนทำแบบเป็นเหมือนตัวพีชีพเนาะเป็นแบบเป็นคนพีชีพเคยเห็นไหมในสงครามอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าใครไม่มีอันนี้เนาะทำแบบผมได้เลยก็อย่างนี้จึ๊บให้มันติดด้านล่างเห็นไหมแค่นี้มันก็ติดแล้วเราก็ลบด้านหลังออกได้เลยแล้วเราก็ใช้นี่ระเบิดติดไปเลยจึ๊บจึ๊บนี่ได้แล้วระเบิดติดอย่างนี้เราก็เอาปุ่มไว้ด้านหน้าได้แบบกดปุ๊บแล้วระเบิดเลยนะจึ๊บนี่แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสีหน่อยตรงกลางมันจะไม่ค่อยสวยแล้วก็อาจจะเปลี่ยนสีสักสีนี้นี่โอ้โหเท่มาก
อืม
แล้วก็ลบไปเลยนี่แค่นี้ได้แล้ว
เท่เลย อืม
โอ้ยของอีนี่ระเบิดติดหัวระเบิดอุ้ยระเบิดระเบิดอันนี้นะครับแล้วก็พวกหัวพวกนี้เราก็เลือกได้ตามใจชอบนะอยากได้แบบหัวอะไรแบบหัวจรวดอย่างนี้ก็ได้นะแล้วแต่ชอบที่ชอบอะทุกคน
โอ้ โอ้
นี่นะครับก็ประมาณนี้เนาะก็เราสามารถเลือกตามที่เราต้องการได้นะนี่หัวเป็นประมาณนี้รูปถือเค้กอย่างชอบเลย <laughs> นี่ครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับการทำหัวอะไรพวกนี้นะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครอยากให้สอนอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้นะแล้วเจอกันใหม่พีหน้าแล้วเจอกัน